เขาจะรับสระเฮยเราก็รับเตียเอง
ครับก็กลับมารับชมกันต่อครับ ได้บทสรุปแล้วครับผม ทีมงานจะย้ายกลับบ้านก่อน
รับสระ เขาก็
<laughs>
เขารับสระเองก็รับประเทศเอง นี่ก็โกโฮม
เออห่วย
ไม่เราจะ
มีหอดฝรั่งมีหอดเขมรตัวนี้
เราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องโกดงรัก
เฮ้ยเฮ้ยนุ่นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะโกดงรัก
ไปพนมดงรักไปวันนี้เลยไปกับพี่ปะ ป้าจะพาไปวันนี้เลย
ไม่เกี่ยวอยู่นั่นเลย
เออนั่นแหละ
เอารถไปจอดไป
เอารถไปจอดแล้วไปด้วยกัน
เร็ว
กี่โมงแล้ว โอ้ยเย็นแล้ว
ไม่ข้ามหรอก
โอ้ยทันทันเย็นนั่นแหละดีเย็นนั่นแหละดี
ทัน
สามโมงครึ่งแล้ว
เราซุ่มไปเราซุ่มไป
สามโมงสองโมงครึ่งจะสร้างบอกว่าลากไป แล้วตอนกลับเขาก็จะโยนตัวเองข้ามมาเลย
ไอ้ข้ารถไปนี่เลย
ตอนกลับเขาก็จะไปส่ง เอาเราก็ไปเซอร์ไพรส์เรา แต่ว่าอะไรเฮ้ยมาได้ไงวะอะไร
เออเราซุ่มไปจริงๆ
เดี๋ยวจะไปมือไปพรุ่งนี้ ลอยไปคนเดียวเลยไปไม่บอกใคร
อ๋อจะไปไม่บอกใครพวกนี้ <laughs> ไม่ยังไม่ได้ลงวันนี้อยู่แล้วเออน้องนุ่นต้องไปก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะได้ดูคลิปนี้
บอกแล้วเนี่ยบอก เอฟ ซี
อ่า
น้องนุ่นบอกจะแอบไปหาน้องนนท์
นี่ออกไปถึงนานยัง
ถึงสักพักแล้วประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้ว
วันนี้
เราขับไปจากนี่กี่กิโลตี
ฮะ
สิบโล
เราไปน่ะแค่ยี่สิบนาทีก็ถึงแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองตรงนี้
อืม ไป เช็คเที่ยวเลยเช็คเที่ยว
ไม่
เพราะคุณอยู่แถวไหนเอ็น้องนนท์น่ะซอยไหน
นนท์นะ วิ่งไอ้ข้างอบตตะเมียงอ่ะ
อบตตะเมียง
เดี๋ยวเราไปบู๊ท่านั้นเนี่ย
อ๋อทีมงานมานิรัตก็จะไปนั่นเหมือนกัน
ไปตรงรักเหมือนกัน
เอาละครับใกล้กันแล้วทีนี้
ไม่
ขั้วบวกกับขั้วลบใกล้จะไปใกล้กันเราเด้อทีนี้
จะไป
<laughs>
ไปดูว่าแกจะไปทางไหนน่าจะคนแถวบ้านคนละมั้ง
ตอนนี้ครับแมวไปขุดต้นตาลเล่นอยู่ครับ
ไม่เอาไปคุยต้นตาล
แคทไง
แมนบอต้นตาลเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่
ทำไม
ต้นตะนอด
ก็นั่นแหละแปลเป็นไทยสิ
ต้นตะนอดแปลว่าต้นตาล
เออ นี่ครับสาวนุ่นของเราเป็นหนึ่งในทีมงาน มารีรัตน์ นะครับ มีแต่หนุ่มๆเลย
นู่เฮือบ
ทีมงานมารีรัตน์มีเมียกันทุกคนหรือยังเนี่ย ฮะ
บอกเพิ่นมามีแล้วเราก็สิหาตืม
พี่พี่ชื่ออะไรพี่ยังโสดเนี่ย
<laughs> เมียเจ้าเอาเปิดพอเด้อ
<laughs> เออ
เจ้าคิดดีๆนะ
เออ
คอขาด
พูด
อ๋อเดี๋ยวขอกาดนั่น
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้
นั่น เป็นยังไงผมถามความรู้สึกหน่อย มีมีสาวเนี่ย มีสาวมาร่วมทีมงานเนี่ย มันรู้สึกยังไงกระชุ่มกระชวยไหม
ไม่ต้องถามคนนี้ครับ
อ้าวไปถามคนอื่นอีก
ผมไม่ได้อยู่
อ๋อไม่ค่อยได้อยู่
ครับ ผมไปตั้งสองสามวันแล้ว
รถพัง
มันเป็นสีสันนะผมว่าเนี่ย มีสาวมาขับรถในทีมงานเนี่ย
ทีมงานนี่ขี้อาย
อ๋อขี้อายบ่
พี่อาย ไม่เคยออกกล้องพี่อาย
นี่เห็นแล้ว
<laughs> ทีมงานมารีรัตน์นะครับ
มันชาร์จแบตได้ในตัวก็ รู้ไหม
ปกติแล้วทีมงานมีทั้งหมดกี่คันครับ
นี่ไง
หกครับ
สามารถชาร์จแบตได้
หกคัน
รถร่วมคันหนึ่งรถร่วมคันหนึ่ง
ใช้งานได้สิบชั่วโมง
วันนี้เห็นอยู่เท่าไหร่สี่คัน รถร่วมน้องนุ่นนี่บ่
นัวโผล่มาจากไหนไม่รู้รถร่วมคนเดียว
รถร่วมคนเดียวเลยน้องนุ่น แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยครับ
มันต้องเชื่อมบลูทูธ
ผู้หญิงแกร่ง
ใช่
ถึงมันจะชาร์จแบตได้
แรง
พี่ว่าอย่าง
หกล้อจอดรวมกันอยู่นู่น
โซ่ได้เยอะ เราไปกลุ่มมือเราไม่กล้ามอง ต้องให้เอาไม่กล้าหรือ
บ่อดินนี่เละเป็นโจ๊กเลยครับ
อาจจะกู้จับมือบอลนี้ว่าเจ็ดเอาตึกแล้วว่าเจ็ดเจ็ดจะรออ่าลิงเครสไอ้ที่ชาร์จตรงไหนเลย
วิ่งไม่ได้ครับ วิ่งก็ติดลมอย่างที่เห็นแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเชิญครับ
โสดครับ
โสด
ชื่อชื่อเธอนะครับโสดยังไม่มีแฟนนะครับ
ชื่อเทิร์น โสดอีกบ่
ครับ
โสดครับ
แมนบอนอเนี่ยลอยเพิ่นข้อขาดได้นี่
โสดครับ
โดนก็มอง
<laughs> จะหลอกให้เมียเขาเอาเอามีดฟันคอได้นี่ <laughs>
น้ำมันนู้อยู่มันกัน
หรือว่ามันรถ
ซีดี
ไปไงไม่ให้รถติดแค่นั้นแหละ
มันโยมมาให้หมุน
น้องนุ่นบอกคิดหนักเลยจะออกจากแมคโครยังไงไม่ให้ติดลม
เกม เราตบจะดบจะบติด นบ้านนะ จะซับ จอบลูกเนี่ยน้องนุ่นตา ครับครับ
ฝั่งนู้นครับกำลังเคลียร์ต้นไม้อยู่ ก่อนที่จะย้ายครับ เคลียร์ต้นไม้ไปรวมๆกันให้เจ้าของนา ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะวิ่งได้ครับ
บอกได้ได้
เรา
หนึ่งสัปดาห์เราน่าจะมาเจอกันใหม่อยู่นี่ ประมาณนี้นะครับ คาดการเอาไว้
นนท์ก็จอดแล้ว
เอาจอดแล้วเหรอ
มันว่า ไอเนี้ยดินหมดแล้ว แต่เทยังไม่เต็ม
อ๋อ น้องนนท์จอดแล้ว
เอาแล้วเราจะไปถ่ายอะไรเดี๋ยว
รอดูเจ้าของดินว่าเขาจะให้ขุดอีก
อ๋อ
เราเวลามันกับพ่อกับเพื่อนเนาะมันจะอย่างจริง
น้องนนท์น้องนนท์โทรมาเมื่อไหร่นี่ หรือว่าใครโทรไปหาใคร
หนูโทรตั้งนานแล้วตั้งแต่หนูให้โทรศัพท์พี่
อ๋อน้อง อ๋อ น้องนุ่นเป็นคนโทรไป นะครับ ทุกอย่างก็ยังโอเคดีนะครับผม
นะกำนาน
เผื่ออะไร
มองไงก็
เอาต้องพูดก่อนว่าเดี๋ยว เอฟ ซี หลายๆคนที่ไม่สบายใจหลายๆเรื่อง ก็สบายใจได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไร <laughs>
หนูรักกันดีค่ะ
เออหนูรักกันดีบอกพูดดิ พูดดินุ่น
ไม่
ฮะ
ไม่พูดหรอก
<laughs> ไม่พูดหรอก ปล่อยให้ดราม่าก่อนใช่ไหม
เบาหวานบางคนเบาหวานขึ้นแล้ว ระวุ่น
เอ๊ะเสียดายเนาะ
เต็มเพจอะมีแต่แบบข้อความแบบแบบเยอะอะเต็มเพจเลย
ตอน
ไอ้ทั้งคนทักมาสั่งของทั้งคนทักมาถามจักอะไร
อ๋อ เสียดายไม่ได้ขึ้นไปนั่งกับน้องนุ่น มัวแต่ดูรถติด ไม่รู้ว่าเขาไปแอบคุยกัน จะได้เก็บภาพบรรยากาศหวานๆไปฝาก เอฟ ซี ด้วย โทร โทรตอนนี้ได้ไหมนี่
ไม่
เอา เอาโทรตอนนี้ดูสิ
เขาถ่ายคลิปอยู่เฮ้ยเขาวิ่งดินโตแล้ว
อ๋อเขาถ่ายคลิป
เขาวิ่งดิน
เขาส่งข้อความมาบอกบอก ไหนโทรหน่อยดิ
เน็ตมันช้าน่ะดูมันส่งข้อความไม่ยังไม่ไปเลย
บอก
แบบ มันไม่ไปอะ <laughs> หนูอัพคลิป
น่าเสียดายครับเน็ตช้า เน็ตช้า
มีแค่สองสามขีดเอง
หนูอัพคลิปไงว่าแบบ ถ้าเวลาเครื่องนี้อัพคลิปก็คือ
เช้าอ่ะ
อัพคลิปลง ลงช่องไหนนั่น
ช่องหนู
ช่องนุ่นหรือว่าช่องนนท์ เออ ช่องนุ่นเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นเวอร์ชั่นของตีเล็กสายมันอยู่บางส่วนนะครับ หลายๆคนก็จะตกใจไป ได้ยินเสียงรีบกดออกก็ดูให้จบนะครับ
ป้าห้อง
ฮะ เราก็ไป
ดูถุงมือพี่ว่ะมันหาย
เราก็ไปหาน้องนนท์ต่อ
แต่ไม่ใส่ถุงมือ
ถุงมือก็มันหายเนาะก็เลยใส่คนละข้าง
ไปไหมนี่นุ่น เออไม่เออ
นุ่นบอกจะไปพรุ่งนี้ เขาจะแอบไปอู้
จะแอบไปคนเดียว การแอบไปคนเดียวนี่มันไม่ดีนะฮะ
ดี
มันไม่ มันไม่ดีสำหรับ เอ่อ สำหรับพี่ <laughs>
ดี
พี่ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศหวานๆตอนจูจีกัน
เดี๋ยวหนูเก็บมาให้ดู
เออ เดี๋ยวพี่จะรอดูนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี รอดูนะครับ เดี๋ยวน้องนุ่นเขาจะแอบไปหาน้องนนท์นะครับ เราพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาจะได้ยินนะครับ
อืม
ก็ เดี๋ยวจะไปหาน้องนนท์ต่อ ไปงั้นเรา จบเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ